สวัสดีครับ
ดรสันนะครับบริษัทมหามงคลฟิล์มนะครับนี้เราจัดกิจกรรมสภาศิลปินทำความดีเพื่อศาสนานะครับและกิจกรรมของสานสัมพันธ์ไทยไต้หวันนะครับที่สมาคมไทยไต้หวันที่ที่บางปูนะครับวันนี้กิจกรรมเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับแล้วก็เป็นเกียรติทุกท่านนะครับที่ร่วมกิจกรรมวันนี้เรามีน้องๆเยาวชนนะครับที่เล่นละครกับบริษัทมหามงคลฟิล์มด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆที่เรียกว่าเป็นผลงานมากมายครับที่เรียกว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับหลายๆคนนะครับเดี๋ยวรู้จักคนแรกกันนะครับว่า คนแรกนั้นชื่ออะไรครับน้องจัดครับคนแรกครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ ผมน้องจัสครับ เด็กชายจิรัชชาขวาแสน ชื่อเล่นชื่อจัสครับ อายุ สิบสอง ครับผม
มีผลงานอะไรบ้างครับโลกตอนนี้
ก็
เห็นคุณแม่บอกเพิ่งได้รางวัลใหม่อะไรมาพูดมาเลยครับโปรโมทเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวเอาละครของน้องเต้ยก่อนนะ
อ่าได้ครับ
เอ่อได้แสดงละครเรื่องเอ่อตำนานเทวนารีค่ะ แล้วก็ละครเรื่องรักคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่ ครับ แล้วก็ เอ่อรางวัลวันนี้ที่ได้รับนะครับ ผมก็ได้รับรางวัลเอ่อซุปเปอร์สตาร์นะครับ ใช่ครับ
ครับ คนต่อไปนะครับที่น่าคุ้นเคยกันนะครับ อุ้ยอ่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ น้องเป่ยเป้เด็กหญิงบุญออนพัชรินาวิน อายุหกขวบค่ะ มาจากโรงเรียนโชคชัยไทยราช อยู่ชั้น อี พี วัน สแลช ทู ค่ะ
ครับท่านต่อไปนะครับเชิญเลยครับชื่ออะไรครับลูกแนะนำตัวครับ
ชื่อน้องหนูแดงชื่อเล่น
ดังๆค่ะลูกดังๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนูแดงนะคะ ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงรัชรัตน์ทองไพบูลย์กิจค่ะมาจากโรงเรียนโชคชัยไทยราช
ต่อไปครับเชิญครับท่านต่อไปเลยครับคนผู้ชายเด็กหล่อเลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องเทนเทนเด็กชายณัฐกรสุทธิรักษ์อายุหกขวบมาจากโรงเรียนเอกบุรพาวิเทศศึกษา วันนี้ วันนี้มารับรางวัล Idol Asian Award
อื
ครับ
มเข้าใจต่อไปครับชื่ออะไรครับลูก ชื่ออะไรคะแนะนำตัวค่ะ
ชื่อน้องอิมมี่ค่ะ
ดังๆค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอิมมี่เด็กหญิงพการอัศวะนนทชัยอายุเก้าขวบกำลังศึกษาที่โรงเรียนโชคชัยไทยราชค่ะ วันนี้หนูมารับรางวัล
ครับต่อไปครับท่านต่อไปครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ น้องเกลเด็กหญิงชนิสราตันติ อายุเก้าขวบหนูมาจากโรงเรียนโชคชัยไทยราชอยู่ชั้น พี โฟร์ วัน วันนี้หนูรางวัลนักแสดงดาวรุ่งดีเด่นขอขอบพระคุณอาจารย์ที่ ที่คัดเลือกหนูมา
ครับฝากติดตามนะครับผลงานของสภาศิลปินครั้งต่อไปนะครับเดือนสิงหาคมสตรีที่โลกไม่ลืมนะครับสตรีที่โลกไม่ลืมแม่ดีเด่นนะครับสตรีดีเด่นนะครับแล้วก็ลูกกตัญญูในช่วงของวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับเดือนสิงหาคมครับแต่วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ
ได้